ท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้นะ ผมผัน เมื่อคืนสองคืนนะตั้งแต่มา อันเห็นวิชาเป็นหมอเหยานำเพิ่นนี่นะ ผมผันเมื่อคืนนี้ผันแปลก ผันว่ามีคนมาซอยผมเป็นวัยรุ่นหลากหลายนะมาตู้มมาโหมมาซอยล่ะถ้าถ้าบ่ซอยเราเราสิบ่สำเร็จนะ โทรศัพท์ผมก็ห้าเฮไปในพันนะ เลขท้ายโทรศัพท์ผมนะห้าหกหกห้าเจ้าว่าสิถือเลขก็ไปจักครับ แต่มื้อนี้ที่หมานี่จันตึ้งเนี่ยบ่ทันได้นัดกันไหนเรารถเอาหยันให้ผมเป็นหยันกระดาษ แต่ว่าอีพื้นหนึ่งเพิ่นว่านะเป็นไฮไลท์เพิ่นว่านะ อันนี้นะอยู่ในบ้านนี่เขาห้องว่าผ้าหยัง
ผ้าสังฆา
ผ้าสังขาเอ้าผ้าสังขาก็ใส่กับยาคูเหรอวะ
เออยาคูนี้สังฆาของพระอัน
ของฤาษี
ฤาษี
เอ่อ
พระสังฆาฤาษีอันนี้
ฤาษีนี่ ผมอธิบายให้ผังเด้อว่าฤาษีหรือลิชชี่ในภาษาอังกฤษนี่
ชีพระขาว
คำว่าฤาษีนี่มาจากคำว่า นักปราชญ์ นักปรัชญาเพราะฉะนั้นถ้าใครได้ชื่อว่าเป็นฤาษีฤาษีตึ้งนี่คือเป็นนักปราชญ์อาจารย์คนอีสานห้องว่าผ้าขาวบ่
พระขาว
ตาผ้าขาว
ตามพระขาว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าผมผมเป็นฤาษีเนี่ยคือผมเป็นนักปราชญ์อาจารย์บ่ได้แม่นกระจอกเลยให้เข้าใจได้
<laughs>
อันนี้นะผ้านี่ใช้มาจากปีแล้ว
โอ้ สามสี่ปีนะได้โอ้บอกว่าได้สามสี่ปีเนาะตัวนี้นะว่าเลยเนาะ
สามสิบ กว่านะมาเนาะ
ใส่
อันนี้นะเอาไว้พาดบ่า
ขาดบาน
มีมีทางหน้าและทางหลังเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อนอธิบายก่อน
นี่ นี่ก็สิพับว่ะ อันนี้ของหลวงพ่อปุ่นนะนี่
นี่นี่มาเบิ่งไกลๆนี่
ไอ้คาถาหลวงพ่อปุ่นไอ้เป็นทำ
นี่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 มาเบิ่งไกลๆเอาซูมซูม
ทำลานานี่ทำลานานี่
ทำล้านนา
หลวง ทำลานา
อันนี้อ่านมาอย่างอ่านออกบ่
จักแล้วอันนี้ก็สิย่อไอ้ไอ้ธาตุสี่แหละกลับหน้ากลับหลัง
โอ้ เป็นของหลวงปู่พ่อปุ่น
นำมาพระธาตุ หลวงพ่อปุ่น
เพิ่นเสียแล้ว
เสียแล้ว
อันนี้นะเพิ่นสอนให้
เออสอนให้นี่ผมไว้อยู่
เขียนเป็นหาอ่านบ่ออก
มันบ่ออกแต่นี่มันตัวนี้ไอ้นี่นี่ซับนำมาพระธาตุเนี่ยกลับหน้ากลับหลังแต่เป็นตั้วทำลานา
อ๋อ โอ อันนี้เอาไว้พาดทางหลัง
เดี๋ยวเก็บไว้ทางหลัง
แต่อันนี้เด้จ้ะเดี๋ยวทางหน้านี่เด้จ้ะ
ทางหน้านี่ก็เป็นนะโมพุทธายะเลย
อันนี้ไผไผเป็นคนเขียนอันนี้
อาจารย์ตึ้งเป็นคนเขียน
โอ้เพิ่นเขียนเอง
<laughs>
อันนี้คือหยันหยังอันนี้นะ
อย่างนี้นะพุทธพุทธนี่
อันนี้นะ
อันนี้อันนี้นี่ไอ้
อัน
นะเมตินี่หัวใจของแม่พระธรณีนะเมติ
นาชา
นะเมติ
นะเมติบ่
นะเมติของ
บ่แม่นนัก
เออโบเมนหัวใจแม่ธรณี
บ่แม่นเมกามาอุบ่
บ่บ่โบเมน
นะเมติเออและอันโตหยันอันนี้เด้ขยกขย่อยในวงกลมนี่เด้
นะเมติ อันนี้นี่อันพุทธพุทธอันนี้ ตัวพุทธ
โตบาลีบ่หรือโตลาว
ตัวธรรมไอ้ตัวโคมครับพุทธพุทธนี่ครับ
โต อ่านว่าพุทธพุทธ
คนเอออันนี้
อันนี้ข้างเทิงนี่เด้
อันนี้นะก็ยอดหยัดนี่เลยยอดยอดยอดหยัด
ยอดยันอุณโลมอันนี้โตหยังอันนี้
นาโลม อุอันนี้
อุ
อุ
โอ้
อู้
อันนี้อันนี้ก็ไม่หยัง
อู้เขื่อนพุทธพุทธเขื่อนเนี่ย
พุทธพุทธซ้ายขวา
เออนะโมพุทธายะอันนี้
และอันนี้ได้เนี่ยอยู่นี่ไม่หยัง
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ไออันนี้ก็อันนี้ก็ทาน
ลึ
ลือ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 เออ
ลือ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 เป็นของฤาษีอันนี้ฮู้จักอยู่
เออสี่เออลือลือ
อันนี้แม่นหยัง
ยันสี่ทิศอันนี้ของจันตึ้ง
ยันสี่ทิศของจันตึ้งได้มาจากไส
ได้มาจากความคิดของจันตึ้งเอง
มันพุทธขึ้นมา
เออพูดเอง
โอ้เพิ่นต้องขอกับฤาษี
เออ อันนี้ก็ดี
และอันนี้แม่นหยังอันนี้
นามพะทะอันนี้
นะมะพะทะอันนี้เดส
พระ อันนี้นะอันนี้นะ ไอ้นี่นะอีสวาสุสุสวาอี
อีสาวสุสุสวะอิ
สุสวาอีนี่ตัวธรรมอันนี้
เป็นหัวใจเรียนหนังสือเก่งอันนี้
ธรรม มันหัวใจของไออิติปิโสเออพุทธคุณ
พระพุทธคุณ อันนี้เดอ่านว่าหยัง
อันนี้แล้วอิสวาสุสุสวาอีอันนี้ก็
อืม
ปีตะปาติรูปังอันนี้พวกกันของกันภาษา
ปิตะ ปัตตุ
ปีตะปาติรูปัง
ปิตะปฏิรูปัง
เออผู้ปังกันพวก
ป้องกัน
พวกกันพวกเออคุณใส่ลงตะกุดเออตะกุดตะกุดกัน
คุณใส แนวบดีคนเฮ็ดคนทำ เอาไปเคนตะกุดเคนอย่างก็ได้
ได้
อันนี้เด
พวก
อันนี้เด
นี่แหละอันนี้นะ
ตัวสุดท้ายนี่นะ
วิเนสันติ
วิเนสันติ
วิเนสันตินี่หัวใจพญานาค
อื
ของหลวงปู่นะเด่นหลวงปู่พันวิเนสันติ
ม วิเนสันติอื
วิเนสันติ
ม แปลว่าไส้มานี่จักปีแล้ว
โอ้เป็นสิบปีพอได้นี่ผ้าพึ่งแต่ว่าซักอยู่เลย
อ่าแต่
นี่
สักอยู่เนาะ
เออซักนี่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 ด้านนี้ด้านนี้จะเป็น
อ่าอ่า
ภาษาคู่โบสถ์ภาษาเทพ
โอ้โอ้ยังมีอีทั้งใน
เออนี่พับไว้ทางไหนพี่
โอ้เอาเอาเอายับยับออกไปเบิ่งดูท่านผู้ชมเบิ่งภาพลงไกลๆเด้อ โอ้โอ้อันนี้อีเอายืนต้องได้ยืนได้บัดนี้
เพ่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 
เอาเอาทั้งเทิงพี่ซะก่อนเอาทั้งเทิงพี่ซะก่อน
นี่ พระพุทธเจ้า
นี่นี่มาเบิ่งไกลๆบัดนี้
เออ
อันนี้นะคือ
พระพุทธเจ้า
วาดพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
วาดเองบ่นี่
วาดเอง
ว่าคือเป็ด อันนี้อันนี้ไม่หยัง
อันนี้กันยันไอ้อันนั้นนั่นของมันหลวงปู่คำผันเพราะว่าศรัทธาเพิ่น้
โอ เคยไปเห็นน้ำเพิ่นแล้ววะ
เออเห็นนะเพิ่นอันนี้ก็
แล้วอัน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่หยังอันนี้
อันนี้นะยันดอกพระแวนของหลวงปู่คำผันสมปรารถนา
อันนี้ยันสมปรารถนาอันนี้
เอออันนี้นี่ก็เอกลักษณ์ของ
แต่ลายมือของจะตึ้งได้นี่
จารย์ตึงเมิดอันนี้นี่ก็จารย์ตึงนี่
คือเขียนสวยเถอะ อันนี้ลุรัตเถขุผออันนี้นะผมอ่านออกอยู่
เออนี่
อันนี้นะคือยันสมปรารถนาลายมือลงจะตึ้ง
สมปรารถนาของ เออจะตึงเมื่อไหร่จะไปหาพื้นเนี่ยดู
บ่มีผู้ใดเขียนให้โอ้แล้ว
เออ อันนี้ภาษาคู่โบสถ์อันนี้เอาออกมาจากถ้ำจากไอ
เอาจับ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 
อุตรดิตถ์ เอาออกมาจากถ้ำเมืองบางบดอันนี้
มันอยู่ในใบหลานบ่
มันอยู่ในใบลานอยู่เมืองบางบดเขาออกมา
แต่ใบหลานนะอยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำเขาออกมาจากเมืองบางบด
ไผเอาอ้อมา
มีครูบาอาจารย์มาตายแล้วตกโทษมาหลายสู้คน
อ่านอ้ออยู่บ่
บ่บ่ผมบ่นอกจากร่างสูงเด้อชาวชิคิโตะหาบ่นี่ตัวไตนี่ภาษาคู่โบสถ์
อืม กูโบส
ภาษาเทพเออ
ภาษากูโบสหรือภาษาเทพเขาเว้าได้
ภาษาเทพเออ ค่อยสิพับไปทางนี้
เออ แต่อ่านบ่ออก
อ่านบ่ออก
แต่ว่ามันศักดิ์สิทธิ์ในตัวของมันอยู่แล้ว
ศักดิ์สิทธิ์ของมันในตัวของมันค่อยลอกไว้เรียนไว้เด่นเพราะว่าครูบาอาจารย์มอบมา
เออ เออเอาเอาเดี๋ยวอันนี้ทางหลังยังยังบ่ได้อีก
เออ เมดแล้วก็พับเน้น
โอ
พับพับ้พับเน้นมา
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งไก่ๆดูถอยออกไปไกลๆท่านผู้ชม ถอยไปไกลๆเอาเอาเอาพึ่งใหญ่ๆดู
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะให้เห็นหมดเด้ออ่ะพูดพูดหันเบิ่งกล้องพูด
อ่ะ
ยันหมดนี้นั่นเป็นผลงานลายมือของอาจารย์ตึ้งฤาษีตึ้ง
เห็นแต่ผ้าเดะ
เออกะเบิ่งมาไปจับอันนี้เนี่ยแม่
จำได้ได
ตาโกงก็ได้เนาะอันนี้บัด้
โอ
มันมีน้อยไงนี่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 ท่านผู้ชมอันเห็นนี่นะเป็นของลายมืออาจารย์ตึ้งหรือสีผ้าขาวตึ้งหรือฤาษีตึ้งใส่มาเป็นสิบปีลายมือแท้บ่มีภัยใดได้แต่
โอ้
สิมอบให้
ฤาษีตุ้ยนี่แหละมอบให้หมดนี่แหละตอนหนึงก็บ่ให้ให้หมดเลยเพิ่นว่าเอาพับซะพับพับ
ให้หมด พับคือเก่านะแม่
พับคือเก่าบัดนี้อยู่พับบ่เป็น
ปิดเลยเนาะ
การที่เพิ่นเอาของให้เฮานี่มันบ่แม่นว่าของธรรมดาได้มันจะต้องเกิดจาก
ได้พอสิพับได้ เออทำนี้บ่ได้แหละเกิดจากผู้ศรัทธาได้
ครูบาอาจารย์ได้มาถอความพันได้มันจังศักดิ์สิทธิ์บ่แม่นว่าไปซื้อเอาโลด
อ่ะคนใส่พับพูดได้นะพับได้
เอาไปไปพับทั้งถึงพวกก็ได้
พับที่พับ
การที่เอาของให้กันนี่จะตึ้งนี่เราสิถือว่าหนึ่งศรัทธาสองปฏิบัติได้ได้ไปแล้วนี่บ่ปฏิบัติเดี๋ยวคือเพิ่นเอาเข้ามาให้เฮากินแล้วเฮาบ่กินนี่นะเออเพิ่นเอาให้แล้วพัดบ่ไปปฏิบัติมันก็บ่ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเมื่อใดไปแล้วนี่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนเพิ่นศิษย์ให้แล้วนี่ศิษย์คือประสิทธิ์ประสาทนะถ้าเพิ่นศิษย์ให้แล้วนี่เฮาบ่ปฏิบัติบ่อยู่ในฮีตในของทำตัวเหลวไหลความศักดิ์สิทธิ์ก็บ่บังเกิดถ้าเฮาตั้งใจแล้วมันก็สิเป็นของดีเป็นมงคลแล้วมันสิมีประโยชน์หยังใดไปแล้วความศักดิ์สิทธิ์นั้นจะเกิดจากศรัทธาพอศรัทธาหลายขึ้นแล้วนะสิเกิดของดีโชคลาภวาสนาทรัพย์สินเงินทองเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสุขภาพอนามัยค้าขายดีเป็นที่รักใคร่เป็นเมตตามหานิยมผู้ลางคนบอกว่าได้ไปแล้วก็ยังพาข่าวซื่อๆมันก็แม่นอยู่เพราะไม่เกิดศรัทธาถ้าศรัทธามีศรัทธาดีบารมีเกิดเป็นว่าเป็นความจริงอันที่ผมเว้าเนี่ยบ่ได้บอกให้เชื่อถือได้ผมก็รับปริญญานำอันเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอยู่ได้ล่ะผมก็ยังเชื่อถือ
จบบ่ จบเลยบ่
ถ้ามีไผไผมีศรัทธาแล้วอยากให้อาจารย์ตึ้งเคนละโอ้ยยืนหยัดอยู่หรอกครับบ่มาหาเพิ่น
หยาดได้หยาดได้บ่ได้เกณฑ์ง่ายๆได้หยาด
แต่ว่าสิ่งที่คนมักมาให้เราเฮ็ดคือลงเมตตามหานิยมลงแผ่นทองลงหน้าหน้าทองค้าขายดีอ่ะดีแล้วเอามามาทำพิธีมอบมาดิมาทำพิธีมอบมอบเด้อเห็นแล้วบ่เอามาจับนะแม่
เออ
อ่าจับเบิ่งเบิ่งนี่เด้อของแท้เด้อบัดนี้นะผู้ใดอย่ามาประมูลได้รุดจากมือจานตึ้งแล้วผมขายแล้วพื้นละแสน
เออหัว
เออพื้นละแสนครับบ่เอาก็บ่เป็นหยัง
อันนี้ ของส่วนตัวได้
เออ
นะใช่ไหม ได้ตายจังศรัทธา
โอเค โลกนี้มีเราสองคน I love you คาถา